อันติกูรู้จะต้องมารายงานตัว ที่ศาลของข้า ภายใน 24 ชั่วโมงพร้อมหลักฐาน ถ้านางไม่มา สมสิงห์จะต้องถูกสำเร็จโทษครั้งใหญ่ ไปได้ละ
พะยะค่ะฝ่าบาท ทหารพาเขาไป
ท่านครับ ถ้าเขาอยู่ในคุกจันซีมันจะง่ายกว่าที่คันติกรูจะไปช่วยพวกเขาแน่นอนเลยครับ
หม่อมฉันมีอะไรจะขอ ว่ามาท่านราชา ให้สามสิงห์อยู่กับเราในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้จะดีกว่านะ รันตีกูรูสามารถช่วยสามสิงห์ออกไปได้แต่ว่า ในคุกของเรานั้น มันไม่สามารถที่จะหนีได้ เจ้าจะบอกว่าคุกของข้านั้นไม่ปลอดภัยอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ ท่านราชาสามาสิงห์จะต้องอยู่ในคุกของเรา
ข้าจะทำยังไงดี มีแต่หายนะทั้งหมด ถ้าข้าไปช่วยพี่สามาแล้วก็ มาแชวก็บังคับให้ข้า ต้องเปิดเผยตัวตนแน่นอน และถ้าข้าไม่ไปแล้วก็ ท่านราชา จะต้อง แขวนคอสมสิงห์แน่นอน ไม่ เป็นไปไม่ได้
ท่านราชินี น้ำผลไม้เพคะ
ไม่เอา ข้าไม่อยากจะดื่ม
ราชินี พี่สมสิงห์จะถูกแขวนคอไหมเพคะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาแน่ ไม่มีทางแน่นอน เมื่อพี่ซามาเคยเป็นโจรป่า เขาไม่เคยถูกจับเลย แต่ตอนนี้เขาได้กลับตัวเป็นคนดี เขากลับ จะต้องรับกรรมอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ ข้าไม่ยอมให้เกิดขึ้นแน่ ไม่ มันจะต้องไม่เกิดขึ้น ข้าจะไม่ยอมให้พี่ซามาตาย ครันติกูรูจะต้องออกโรง
ราชินีอยู่ไหน
อยู่ในห้องเพคะ
ราชินี ราชินีเจ้าอยู่ไหน
ข้าอยู่นี่เพคะ
เจ้ามาทำอะไรในห้องของราชินี
มีแต่ราชินีที่อยู่ในห้องนี้
เจ้ารู้ไหมว่าผลของการพยายามจะเจ้าเล่ห์กับข้านั้นมันเป็นยังไง
มีแต่คนโง่เท่านั้น ที่จะใช้กลอุบายกับท่าน
บอกมาว่าราชินีอยู่ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้
ลักษมีใบของท่าน
เจ้า ครันติกูรู
ใช่ ครันติกูรู และคนร้ายของท่าน ที่สมควรได้รับการลงโทษ
เจ้า ข้าไม่อยากจะเชื่อ ทำไมเจ้าทำแบบนี้
ท่านราชา หม่อมฉันทนความโหดร้ายที่พวกอังกฤษทำกับเราไม่ได้ หม่อมฉันเลยสร้างตัวตนของครันติกูรูขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่หม่อมฉัน อยู่ที่บิทู และเมื่อหม่อมฉันมาถึงที่นี่ หม่อมฉันก็ได้เห็นแล้วว่า นอกจากพวกอังกฤษแล้ว ญาติของท่านเองก็ยังปองร้ายท่านเพื่อที่จะได้บัลลังก์ต่อจากท่าน ซักคูไบและจันคีก็ร่วมมือกับพวกอังกฤษ และหม่อมฉัน จะทนเห็นพวกนางพยายามฆ่าสามีตัวเองได้เหรอ หม่อมฉันถึงปลอมตัวเป็นครันตีกูรู เพื่อไปยึดสมบัติของท่านกลับมา
แล้ว สมสิงห์ล่ะ
ท่านราชา เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เขามาที่คุกเพื่อที่จะปล่อยข้า และเขายังได้ช่วยชีวิตคู่ของข้า นั่นแหละสิ่งที่เขาทำ ท่านราชา ข้านี่แหละต้องถูกลงโทษ ปล่อยพี่สามาของข้าเถอะนะ ข้าขัดคำสั่งและกฎของท่าน ทำโทษข้าเถอะท่านราชา
เจ้าจะต้องถูกทำโทษที่ศาลอย่างแน่นอน ต่อหน้าคนอื่น ไม่ใช่ที่นี่ ข้าได้เชิญเหล่าประชาชนมาที่นี่เพื่อที่จะอธิบายถึงเหตุการณ์ที่ลึกลับในจันซีแห่งนี้ ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันที่ผ่านมา และความจริงนั้นก็คือ สิ่งที่ข้าจะบอก คนร้ายที่ฝั่งฟอร์ตวิลเลียมต้องการที่จะประหารต่อหน้าประชาชนนั้น ไม่มีความผิดแต่อย่างใด ข้าถึง จะละโทษเขาในวันนี้ และที่ข้าจะบอกเจ้าทุกคนก็คือ จะไม่มีการลงโทษ ท่านราชา ยังไม่มีครันตีกูรูเป็นหลักฐานเลยนะท่าน ข้าเจอครันตีกูรูแล้ว และข้าก็ไม่เคยเจอหญิงที่กล้าหาญและรักชาติเท่าคันตี กูรูมาก่อนเลย แล้วนางอยู่ไหนล่ะ
ข้าอยู่นี่มาเชล ท่านราชา ทุกคำที่สมสิงห์พูดนั้น เป็นความจริงทั้งหมด เขาได้ไปพบข้าที่คุก ที่นี่มาเชลได้หลอกเขา และจับเขาด้วยเล่ห์กล มาเชลทำแบบนั้น
คุณมาเชล เจ้าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง ท่านราชา ถ้าท่านคิดว่าหม่อมฉันโกหก หม่อมฉันก็มีคำขอ เรียกท่านราชินี จันซีออกมาที่ศาลตอนนี้สิ ท่านราชาจะได้เห็นความจริง ราชินีแห่งจันซีอยู่ตรงหน้าของเจ้าแล้ว ไหนล่ะ ไหน ข้อสงสัยนี้ คันติกูรูจะบอกเอง บอกมาว่า ราชินีของข้าอยู่ไหน
ราชินีรัศมีใบจงเจริญ
ราชินี
รัศมีใบจงเจริญ ราชินีรัศมีใบจงเจริญ
แด่ประชาชน เพื่อผลประโยชน์ของพวกเจ้าคันติกูรูหรือราชินีลักษมีใบ ได้ยกเลิกภาษีให้พวกเจ้าแล้ว อีกทั้งยังนำคลังสมบัติที่ถูกขโมยไป กลับมาอีกด้วย
ราชินีรัศมีใบจงเจริญ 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 ราชินีรัศมีใบจงเจริญ
ตอนนี้ราชินีของเราเป็นฝ่ายปกครองราชาเรียบร้อยแล้ว
ราชาแทบไม่มีความกล้าเอาแต่ใช้เวลาดูการแสดงไปวันๆน่ะ
นี่ลองดูนะ นี่แหละความยุติธรรม ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ราชินีละตอนนี้บอกได้เลยว่ามีคนตายแน่
ราชา ชอบที่จะไปรื่นเริงที่โรงละครแทนที่จะเป็นฝ่ายปกครองบ้านเมือง นี่มันราชา แบบไหนกัน
ถ้าข้าไปที่ศาลพรุ่งนี้ในฐานะครันตีกูรูแล้วก็ ตัวตนของข้าก็จะถูกเปิดเผย ไม่มีทาง ข้าจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่นอน
เจ้าพูดถึงใครกัน
ข้าท่านราชา ข้ากำลังคิดถึงสมาสิงห์กำลังคิดถึงข้า
สมาสิงห์เหรอ
ใช่ ข้าสงสัยว่าครันตีกูรูจะช่วยสมาสิงห์ไหมก็แค่นั้นน่ะเพคะ
ครันตีกูรูเชื่อว่าสามาสิงห์นั้นเป็นคนบริสุทธิ์ และนางจะมาที่ศาลในวันพรุ่งนี้
คือว่าท่านราชาถ้าครันตีกูรูมาไม่ได้ เพราะนางติดภาระอื่นล่ะ
ราชินีทุกคนเนี่ยมีปัญหากันทั้งนั้น และครันติกูรูก็จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ถ้านางไม่เด็ดขาดผลของความลังเลของนาง จะทำให้สามาสิงห์นั้น กลายเป็นศพไปได้
โอ้พระเจ้า ข้าจะทำยังไงดี ข้าจะเลือกยังไงดี ข้างหนึ่งก็ชีวิตพี่ชาย อีกข้างก็เกียรติของสามีข้า
ราชินี เจ้าไม่เคยบอกข้าเลยว่า เจ้ารู้จักสามาสิงห์มาก่อน
ทุกคน รู้จักเขานะท่านราชา เขาเป็นโจรป่า ชื่อเสียงฉาวในจันซี
และเขา ได้โจมตีขบวนกองเดินทางของเจ้า อีกทั้งมันยังมาท้าทายข้า ต่อหน้าประชาชนด้วย
ไม่ท่านราชา ข้าก็เห็นเหตุการณ์นั้น ตอนนั้นสมาสิงห์ เขาได้ยืนอยู่ข้างประชาชน แล้วเขารู้ได้ยังไงกัน ว่าคลังสมบัติของหลวงนั้น ไม่มีทรัพย์สินเหลือแล้ว
หวังว่า เจ้าได้บอกทุกอย่างกับข้าหมดแล้ว และไม่ได้ปกปิดอะไร แล้วจำไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าข้ารู้ว่าในอนาคตเจ้าปิดบังอะไรกับข้าอีกแล้วก็ ข้าจะถือว่ามันเป็นการทรยศต่อตัวข้าเอง
ท่านราชา ข้าไม่อยากจะปิดบังอะไรจากท่าน ท่านมีสิทธิ์รู้ทุกอย่างในเมืองนี้ แต่ว่าถ้ามีบางอย่างปิดบัง ท่านโปรดรู้ไว้นะว่า ข้าลักษมีใบคนนี้ จะไม่มีวันที่จะทรยศท่าน ได้โปรดเชื่อข้าและเชื่อในการเอาชนะใจ ไม่ใช่ทำลายความเชื่อใจ ได้โปรดนะท่านราชา
ก็ได้ราชินี
ท่านราชา ท่านราชา ข้าอยากจะพบสมาสิงห์
สามสิงห์เหรอ ทำไม
ท่านราชา เขาได้พูดในศาลว่าข้าเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับตัวเขา และเขาได้สาบานว่าจะขับไล่อังกฤษ ออกนอกประเทศนี้ และข้าก็อยากจะเจอเขา เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ ข้าอยากจะรู้ว่า ทำไมอยู่ดีๆพวกอังกฤษถึงอยากจะเล่นงานเขา
ไปสิ ข้าเชื่อใจเจ้า
ท่านมาแชว
ออกไปเดี๋ยวนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ท่าน
ข้าคิดว่าเราจะชนะ แล้วเราสามารถได้แขวนคอสมสิงห์และจับตัวคันติกูรูแต่ดูสีหน้าของเจ้าสิ ข้ารู้สึกว่า มีอะไรชอบมาพากลอยู่นะ เหมือนจะไม่สำเร็จหรือว่าเจ้าทำงานพลาดแล้ว
ขอโทษด้วยท่านแต่แผนของเราไม่มีทางล้มเหลว โชคไม่ดีที่กันกาดาราวได้เก็บสามสิงห์ไว้ในคุกของมันเอง
เราทำอะไรไม่ได้เลยข้าให้อำนาจการบริหารไปกับเขาแล้ว และมันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าคันตรีกูรูสามารถปล่อยสมสิงห์จากคุกของกันกาดาราวได้แล้วก็ พวกเรา จะไม่เหลืออะไรอีกเลย แต่ว่าถ้ามันเป็นคุกของเราเนี่ย คันตีกูรู ก็จะถูกจับ แบบคาหนังคาเขาเลยล่ะมาแชวรู้หรือเปล่า
ท่าน ก็ช่างมันสิ
อะไรนะ
ท่านสามาสิงห์จะไม่อยู่ในคุกของราชาหุ่นเชิดนั่นอย่างแน่นอน เราจะแอบย้าย สามาสิงห์มาที่คุกของเรา
ยังไงกันล่ะ
ท่าน เราจะให้สามาสิงห์ออกจากคุกของราชาในเวลากลางคืน แล้วเราจะใส่ร้ายให้คันติกูรู ท่าน มันจะเป็นผลดีกับเราสามทาง ก่อนอื่นเลย เราต้องพิสูจน์ว่า ราชาแห่งจันทรีนั้นบริหารบ้านเมืองไม่เป็น อย่างที่สอง เมื่อครันติกูรูมาช่วยสามาสิงห์ในคุกของเรา เราจะจับนางแบบคาหนังคาเขา
แล้วสามล่ะ
ครันติกูรูก็จะต้อง ถูกใส่ร้าย
<laughs> ดีมาก
และท่าน ทันทีที่คันติกูรูหรือว่า ราชินีลักษมีใบ ถูกจับ ท่านจะแปลกใจแน่
อะไร
ข้าจะไม่บอกก่อนไว้ให้ท่านได้ดูทีเดียว
<laughs> เร็วเข้า มาฉลองกัน
ไม่ใช่ตอนนี้ ข้ามีอะไรจะต้องจัดการสะสางให้เสร็จ จอห์น
ครับท่าน
เรียกสิบโทที่เหลือมาให้หมด เราจะไปจันซีกันเดี๋ยวนี้
ได้ครับ